สวยใสทั้งภายในและภายนอกนะคะสายตาผิวพรรณโอ้ยพลาดไม่ได้ค่ะเย็นแบบนี้คุณตาจัดเลย คู่นี้นะคะเมท็อกกับไอโฟกัสไอโฟกัสกินตอนไหนก็ได้นะคะ คือมันกินดีนักเรียนไม่โปรโมทไม่ได้นะคะ ไม่พูดเยอะอะไปลองถามตัวแทนดูนะคะ10 ซอง390 บาทช่วยบำรุงสายตาเนื้อตาเป็นสีฟ้าขึ้น ชุ่มชื้นขึ้นแล้วจากแบบมองอะไรมัวมัวพร่ามัวนะคะกินแล้วสว่างขึ้นนะคะสำหรับครูนะคะต้องไปลองกินเองนะหลายๆคนกินแล้วยังไม่ทันถึงกล่องเลยนะคะเนื้อตาเป็นสีฟ้าขึ้นนะคะเนื้อตาที่เคยเป็นสีเหลืองหรือสีแดงอย่างเงี้ยนะคะถ้าตาแดงนี่กินไอโฟกัสช่วยไม่ได้นะคะอันนั้นตาแดงไปหาหมอไปซื้อยาหยอดตานะลูกนะคะแต่ถ้าเนื้อตาเนี่ยแบบสีออกเหลืองเหมือนล้าตาล้าใครจับมือถือบ่อยจับคอมบ่อยต้องกินนะคะไอโฟกัสคือดีมากวันละสองก็ยังดีค่ะ อืมอืม อืม อร่อยมาก ผสมนมก็ได้กินเปล่าๆก็อร่อยค่ะ รสชาติเหมือนซูกัส ลูกค้านะคะ190 90%ชอบรสชาติของไอโฟกัส อร่อยหอมขึ้นจมูก เฟสสดชื่นง่วงๆมาขับรถไม่ต้องแวะซื้อบ๊วยอะไรให้มันเค็มไตนะฮะ กินไอโฟกัส อร่อยค่ะ มื้อเย็นนะคะหลายๆคนไม่ทราบว่าครูทานตัวนี้ประจำนะคะนี่คือเมท็อกนะคะตัวนี้ถ้าเรากินนะคะเป็น ก่อนนอนนะคะก็จะช่วยกวาดล้างมูกเมือกไขมันในลำไส้นะคะ เรียกว่าขย้อนนะคะสารพิษออกจากลำไส้นะคะและที่สำคัญเขาจะไปเปลี่ยนระบบการเผาผลาญของเรานะให้ดึงไขมันมาเผาผลาญก่อนนะหน้าท้องฟีบเด็ดมากนะคะดีท็อกนะดูแลทั้งตับไตลำไส้หลอดเลือดต้านอนุมูลอิสระเป็นดีท็อกเจ้าเดียวที่ช่วยแบบนั้นซึ่งดีท็อกทั่วไปคุณจะเห็นว่าไฟเบอร์ปริมาณไฟเบอร์ต่างกันมากนะคะแต่เมท็อกของเรากินดีจริงๆนะคะขายมา เข้าปีที่4แล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ2ห่อแบบนี้อันนี้คือ1ห่อไม่ใช่ว่ากินทีละข้างไม่เห็นผลนะคะ ผสมนมผสมน้ำผสม นมเปรี้ยวได้หมดเลยนะคะ ผสมเสร็จปั๊บต้องรีบดื่มเลยนะคะไม่งั้นเขาจะข้นเดี๋ยวครูจะลองทิ้งให้ดูว่าเวลาเราผสมเมท็อกแล้วเราไม่กินเลยเนี่ยเขาจะอืดมากซึ่งถ้าเกิดคุณซื้อเคยกินเมท็อกเคยกินดีท็อกทั่วไปตามท้องตลาดนะคะจะผสมยาถ่ายของเราไม่ใช่ยาถ่ายนะคะเป็นกากใยนะคะจากธรรมชาตินะคะต้องไปลองกินถ้าตรวจพบยาถ่ายนะคะเราเคลมเงินให้คุณเลยนะคะ100,000 บาทนะคะการันตีว่าไม่มียาถ่ายแน่นอนนะคะกับเมท็อกที่เขาขับออกมาเป็นเพราะว่าไฟเบอร์แล้วก็กากใยอาหารที่มันมีมากพอนั่นเองนะคะเวลากินปั๊บอย่าคุยนานนะกินให้หมดภายใน เนี่ยไม่เกิน1นาทีนะคะไม่งั้นเขาจะอืดคุณจะเห็นว่าเริ่มมีบุ้นๆขึ้นมาเห็นไหมซึ่งไฟเบอร์ทั่วไปที่คุณเคยซื้อดีท็อกทั่วไปตามท้องตลาดแน่นอนค่ะไม่มีทางนะคะที่ไฟเบอร์จะได้เยอะขนาดนี้นะคะราคาของเรานะคะ1กล่องมี7ซอง890 บาทอันนี้คือราคาขายนะคะราคาทุนอยากได้ราคาตัวแทนจำหน่ายนะคะสอบถามกับตัวแทนของครูนะคะนี่ กินกับนมนะคะนมตาหมีนะอันนี้จะแบบออกรสชาติเหมือนแบบกินน้ำผลไม้สมูทตี้มะพร้าวปั่นเหมือนน้ำมะพร้าวปั่นมะพร้าวปั่นใส่นม นี่นะเห็นไหมคุณเห็นติดข้างแก้วไหมคะนี่คือปริมาณไฟเบอร์ของเราซึ่ง ครูมั่นใจว่าเยอะที่สุดนะในกาแล็กซี่นี้ ให้เขาไปอืดในท้องนะคะจะดีที่สุด นี่แหละค่ะ นี่คือความต่างของเราเวลาเข้าส้วมกรุณาดูด้วยมูกเมือกไขมันออกมาหรือเปล่าบางคนเนี่ยเหมือนคล้ายๆตกขาวปนอึออกมาเลยอันนั้นไม่ใช่นะคะอันนั้นเป็นไขมันที่อยู่ในลำไส้นะคะตับไตของเรานั่นเอง ไม่กินไม่เข้าใจหรอก